สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ แล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพบกันวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ได้ผ่านทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะกับตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ค่ะ ก็ถือว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ แกว่งตัวนะคะแถวบริเวณ 1,320 จุดค่ะ ส่วนปริมาณการซื้อขายนะคะก็ยังเบาบางลงค่ะ โดยมีประเด็นที่นักลงทุนนั้นรอติดตามนะคะก็คือเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดียื่นวินิจฉัยนายกรัฐมนตรีเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศนะคะก็มีเรื่องของนายเจอโรมพาวเวลค่ะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะได้มีการแถลงต่อสภาคองเกรสนะคะโดยระบุว่าการที่เฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเกินไปและนานเกินไปอาจจะส่งผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีเรื่องของกระแสฟันโฟลนะคะเงินไหลเข้าไหลออกค่ะในสัปดาห์นี้แรงซื้อแรงขายของนักลงทุนต่างประเทศก็สลับกันไปนะคะในแต่ละวันค่ะ ส่วนแวดวงตลาดทุนนะคะมีรายงานข่าวนะคะที่เผยแพร่ออกมานะคะโดยระบุว่าตลาดหลักทรัพย์จ่อจะหารือกับกลต.นะคะหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เพิ่มมาตรการกำกับบริษัทจดทะเบียนนะคะให้เปิดเผยข้อมูลหุ้นที่ผู้บริหารนำไปจำนำนะคะกับแบงค์ให้เร็วขึ้นกว่าปกติค่ะ หวังว่าจะเพิ่มความโปร่งใสกับนักลงทุนมีข้อมูลตัดสินใจครบถ้วนนะคะ พร้อมกับชี้นะคะว่าหลังจากใช้มาตรการอัพติก 6 วันค่ะมูลค่าของการ short sell ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะนอกจากนี้นะคะมีประเด็นของเฟสโก้นะคะได้เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะอยู่ที่ระดับ 82.89 ค่ะโดยยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงตัวค่ะ ทั้งนี้นายกอบศักดิ์ภูตระกูลนะคะประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนค่ะได้เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนนะคะหรือว่า FETCO Investor Confidence Index นะคะผลสำรวจในเดือนกรกฎาคมปี 67 ค่ะสำรวจระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 มิถุนายน 67 พบว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนนะคะในอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะอยู่ที่ระดับ 82.89 ค่ะยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงตัวนักลงทุนมองว่าผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเป็นปัจจัยหนุนความเชื่อมั่นมากที่สุดรองลงมาคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐค่ะและการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว ขณะที่ปัจจัยฉุดความเชื่อมั่นนักลงทุนมากที่สุดนะคะได้แก่การถดถอยของเศรษฐกิจในประเทศค่ะรองลงมาคือการไหลของเงินทุนและสถานการณ์การเมืองในประเทศค่ะส่วนแวดวงบริษัทจดทะเบียนสัปดาห์นี้นะคะไปเริ่มกันที่ FTI ค่ะหรือว่า Function International นะคะได้มีการเซ็น MOU ค่ะกับ BPS ค่ะขยายฐานลูกค้า Green Home Solution เพื่อเจาะกลุ่ม B2C ค่ะทางนี้นะคะดร.วิกร ภูวพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO ของ Function International จำกัดมหาชนหรือ FTI ค่ะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าบริษัทได้บรรลุข้อตกลงความร่วมมือนะคะหรือ MOU ค่ะในการร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัท BPS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือ BPS นะคะโดยทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ Strategic Partnership for Green Home Solution ค่ะเพื่อรองรับเทคโนโลยีการอยู่อาศัยอย่างครบวงจรสำหรับโครงการที่อยู่อาศัยซึ่งประกอบไปด้วย Green Home Technology ค่ะ Green Home Energy Green Home Architecture ค่ะโดยที่บริษัท Function International จำกัดหรือ FTI ค่ะได้ตกลงให้การสนับสนุนบริษัท BPS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือ BPS ทั้งด้านการตลาดและผลิตภัณฑ์ Green Home Solution สำหรับโครงการที่อยู่อาศัยและเรื่องราคาของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวค่ะเพื่อให้ทาง BPS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนสามารถแข่งขันได้เพื่อขยายกลุ่มลูกค้าไปยังกลุ่มที่อยู่อาศัยหรือ B2C โดย MOU ฉบับดังกล่าวนะคะจะมีผลบังคับใช้เป็นระยะเวลาไม่เกิน2ปีค่ะซึ่งการลงนาม MOU ในครั้งนี้นะคะถือเป็นการจับมือพันธมิตรทางธุรกิจครั้งสำคัญค่ะที่จะช่วยเสริมศักยภาพในการขยายตลาดผลิตภัณฑ์ระบบกรองน้ำของ FTI ไปยังกลุ่มลูกค้าที่อยู่อาศัยในลักษณะ B2C นะคะและสามารถต่อยอดการขยายธุรกิจร่วมกันได้ต่อไปในอนาคตเนื่องจาก Function International จำกัดมหาชนค่ะเป็นผู้นำเข้าประกอบผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบบำบัดน้ำครบวงจรนะคะได้แก่เครื่องกรองน้ำจำหน่ายไส้กรองสารกรองตลอดจนอุปกรณ์สำหรับเครื่องกรองน้ำค่ะรวมถึงการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับระบบกรองน้ำขณะที่บริษัท BPS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะคะก็มีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีในด้านการสื่อสารและพลังงานรวมทั้งมีใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมและเป็นบริษัทจัดการด้านพลังงานสะอาดค่ะสามารถออกแบบระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 5G จานดาวเทียม CCTV และ Solar Rooftop ค่ะอีกทั้งยังมีบริการสินเชื่อบ้าน Go Green นะคะร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆไว้รองรับสินเชื่อต้นทุนการเงินสำหรับลูกบ้านอีกด้วยค่ะทางด้านของผู้บริหารของ BPS นะคะนายสุรพงษ์สาเรศพันธ์ค่ะซึ่งเป็น CEO ของ BPS นะคะก็ได้เปิดเผยว่าการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงการร่วมมือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ FTI ในครั้งนี้ค่ะจะเป็นการเสริมศักยภาพในการให้บริการ Green Home Solution ของบริษัทให้มีความ หลากหลายและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และด้วยผลิตภัณฑ์ระบบกรองน้ำที่มีนวัตกรรมและคุณภาพในระดับสากลทำให้เชื่อว่าจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ากลุ่มที่พักอาศัย และจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในอนาคตค่ะ มาต่อกันที่ Leo บ้างค่ะ มีการประกาศจับมือกับเวียดเทลโพสต์นะคะรุกบริการขนส่งข้ามพรมแดนไทยเวียดนามจีนค่ะ เพิ่มความแข็งแกร่งธุรกิจโลจิสติกส์แบบครบวงจร นายเกติวิทย์สิทธิสุนทรวงศ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO ของบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนนะคะหรือ Leo ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ที่ผ่านมาค่ะ บริษัทได้เดินทางไปเซ็นสัญญาบันทึกความเข้าใจในการร่วมมือเชิงกลยุทธ์นะคะ เกี่ยวกับการขยายขอบเขตการให้บริการโลจิสติกส์ร่วมกับบริษัท Viettel Post Corporation หรือ Viettel Post ค่ะ ที่สำนักงานใหญ่ของ Viettel Post ณ เมืองฮานอยประเทศเวียดนามนะคะ เพื่อร่วมกันสร้างระบบการขนส่งเพื่อการนำเข้าและส่งออกผลิตภัณฑ์การเกษตร จากประเทศไทยไปยัง สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ผ่านประเทศเวียดนามนะคะ รวมไปถึงจะร่วมมือกันพัฒนาแผนนำเข้าสินค้าอีคอมเมิร์ซจากจีน ผ่านประเทศเวียดนามมายังประเทศไทยค่ะ และก็เชื่อมต่อไปยังประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยค่ะ โดยการลงนามในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวอุรวดีศรีภิรมย์เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยร่วมเป็นสักขีพยานด้วยค่ะ สำหรับความร่วมมือระหว่าง Leo และ Viettel Post ในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของทั้งสองฝ่ายค่ะ ที่จะมาเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านการให้บริการด้านโลจิสติกส์ในลักษณะของ end to end global logistics นะคะ โดยจะร่วมกันสร้างกลยุทธ์การนำเข้าและส่งออกผลิตภัณฑ์เกษตรจากประเทศไทยไปยังประเทศจีน ผ่านประเทศเวียดนามนะคะ รวมไปถึงแผนการร่วมกันในการนำสินค้าอีคอมเมิร์ซจากจีน เข้าสู่ประเทศไทยผ่านเวียดนามแบบไร้รอยต่อค่ะ การเชื่อมต่อการจัดส่งสินค้าระหว่างประเทศผ่านไทยและเวียดนาม ทางรถบรรทุกข้ามพรมแดน และทางรางในเส้นทางนี้ค่ะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการขนส่ง ตอบสนองต่อความต้องการของตลาด และยังเป็นการเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนและร่วมมือกับหน่วยงานศุลกากรและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพื่อเป็นการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่สมบูรณ์แบบนะคะ สามารถเชื่อมโยงการนำเข้าและส่งออกสินค้าข้ามพรมแดนได้อย่างแท้จริงค่ะ สำหรับบริษัท Viettel Post Corporation นะคะ ก็เป็นบริษัทโลจิสติกส์ที่มีส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็มีระบบเทคโนโลยีในการเรียงลำดับพัสดุที่ทันสมัย มีความเชี่ยวชาญด้านการบริการ จัดส่งด่วนภายในประเทศนะคะ และก็ระหว่างประเทศ และบริการโลจิสติกส์อื่นๆ เช่นบริการคลังสินค้าด้วยระยะเวลาการให้บริการนานกว่า 27 ปีของเวียดเทลค่ะ จึงได้รับการยอมรับได้รางวัลอันทรงเกียรติมากมายนะคะ แล้วก็มีอัตราการเติบโตสูงสุดในอุตสาหกรรมการขนส่งในประเทศเวียดนามค่ะ และยังเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเวียดเทลกรุ๊ปนะคะ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มบริษัทที่ดำเนินธุรกิจโทรคมนาคมเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามด้วยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ TEGH กันบ้างนะคะ เข้าสู่โหมด Sustainability to Profitability นะคะ มั่นใจยอดขายยางแท่งปี 67 สร้างสถิติสูงสุดใหม่ค่ะ นางสาวสินีนุชโกกนุธาพรค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Eastern Group Holding จำกัดมหาชนหรือ TEGH นะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายยางธรรมชาติและน้ำมันปาล์มดิบรายใหญ่ในภาคตะวันออกค่ะ แล้วก็ผู้นำด้านการผลิตพลังงานทดแทนและระบบบริหารจัดการกากอินทรีย์แบบครบวงจรนะคะ ได้เปิดเผยถึงทิศทางแนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 2 ค่ะ และช่วงที่เหลือของปีนะคะ คาดว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งค่ะ จากความต้องการยางพาราที่สูงขึ้น อีกทั้งยังได้รับปัจจัยบวกจากความสามารถในการส่งออกยางพารา ที่ผลิตตามกฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าหรือ EUDR ค่ะ ของคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะ ซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้วันที่ 30 ธันวาคม 67 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ MD ของ TEGH ก็ได้ระบุค่ะว่า บริษัทได้เริ่มส่งออกยางตามมาตรฐาน EUDR ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ และคาดว่าภายในสิ้นปียอดส่งออกยางมาตรฐาน EUDR จะอยู่ที่ 1.0 แสนตันนะคะ ก่อนที่จะเพิ่มเป็น 2.0 ถึง 2.5 แสนตันในปี 68 ซึ่งจะทำให้อัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Profit Margin เติบโตอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เนื่องจากยาง EUDR Margin สูงนะคะ กว่าเกรดมาตรฐานราว 3-5% หรืออยู่ในระดับประมาณ 15-18% ค่ะ ส่วนแนวโน้มยอดขายยางแท่งในปี 67 นะคะ คาดว่าจะสามารถทำ all time high หรือสถิติสูงสุดใหม่นะคะ ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยจะเพิ่มขึ้น 20% จากปีก่อนที่มียอดขาย 197,000 ตันค่ะ โดยกลุ่มลูกค้าส่งออกหลักอยู่ในสหรัฐอเมริกาและยุโรปค่ะ สำหรับธุรกิจพลังงานทดแทนและบริหารจัดการกากอินทรีย์นะคะ หลังจากที่เดินระบบและเริ่มรับรู้รายได้จากโครงการขยายกำลังการผลิตก๊าซชีวภาพ หรือว่าไบโอแก๊สเฟสที่ 1 นะคะ ในไตรมาสที่ 4/66 แล้วค่ะ ส่วนโครงการขยายกำลังการผลิตก๊าซชีวภาพไบโอแก๊สเฟส 2 นะคะ คาดว่าจะ COD ได้ภายในไตรมาสที่ 2/68 ซึ่งก็จะทำให้สามารถรับกากอินทรีย์และผลิตก๊าซชีวภาพได้เพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบนะคะ เริ่มมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีค่ะ โดยหม้อต้มไอน้ำนะคะ หรือว่าบอยเลอร์ลูกใหม่พร้อมใช้งานในไตรมาสที่ 3/2024 นะคะ และบริษัทมีแผนที่จะติดตั้งหม้อนึ่งปาล์มเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งจะทำให้กำลังการผลิตน้ำมันปาล์มดิบเพิ่มขึ้นอีก 50% ภายในปี 68 ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาปิดท้ายกันนะคะกับ Alpha X นะคะ ได้มีการมุ่งนะคะ หรือว่าหันหัวเรือไปสู่ธุรกิจพลังงานอย่างเต็มอัตราศึกค่ะ โดยนายทีชุติวราพรนะคะ ซึ่งเป็น CEO หรือว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Alpha Division จำกัดมหาชนหรือ Alpha X ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทในวันที่ 8 กรกฎาคม 67 ที่ผ่านมาค่ะ มีมติอนุมัติให้ Alpha X นะคะจำหน่ายหุ้นสามัญบริษัทย่อยก็คือบริษัท V Property Development จำกัด ทั้งหมดเป็นจำนวน 9,265 หุ้นค่ะ มูลค่าตามบัญชีหุ้นละ 100 บาท หรือคิดเป็น 99.97% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดค่ะ รวมมูลค่าทั้งสิ้น 778,799,502 ล้านบาทค่ะ โดยการจำหน่ายหุ้นดังกล่าวเป็นไปตามแผนกลยุทธ์ในการปรับโครงสร้างธุรกิจค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดเจนในการเข้ารุกธุรกิจพลังงานของ Alpha X โดยเตรียมนำเงินที่ได้ไปใช้ลงทุนในธุรกิจพลังงาน ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงในอนาคต ส่งผลดีต่อการดำเนินงานของบริษัทค่ะ อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่มีรายได้มั่นคงและแน่นอน และมั่นใจว่าการดำเนินงานครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้น และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทในระยะยาวค่ะ โดยในไตรมาสที่ 1/67 นะคะ บริษัทก็ได้เข้าลงทุนในเขื่อนไฟฟ้าน้ำพุง 1 นะคะ ในสปป.ลาวค่ะ อายุสัมปทาน 30 ปี ซึ่งจะทำให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านดอลลาร์ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือคิดเป็นรายได้ประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งจากการลงทุนดังกล่าวนะคะทำให้คาดว่าไตรมาสที่ 1/67 ค่ะ ผลงานของ Alpha X นะคะจะสามารถแตะระดับ All Time High ค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารนะคะของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของข่าวสารในแวดวงตลาดทุนนะคะ ภาวะตลาดหุ้นที่เรานำมาอัปเดตกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามอ่านข่าวได้แบบเรียลไทม์นะคะ ได้ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ hooninside.com นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ และขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม สวัสดีค่ะ